ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่พี่อูวันนี้เป็นเกียรติมากๆที่เดินทางมารับรถ
นี่ครับพี่ครับ
Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก ดีสีดำนี้สวยไหมครับพี่
สวยมากครับ
สวยมากเนาะพี่อูพี่ขอสัมภาษณ์นิดนึงนะพี่อูครับพี่อูติดตามบริษัทเพชรยนต์ผ่านช่องทางไหนครับพี่
ก็ทางเพจเฟซบุ๊คครับ
อ่าแล้วที่ทักเข้ามาใช่ไหมครับสนใจรถ
ครับครับ
Toyota Corolla Altis
ครับ
คันนี้จากไหนครับพี่
ครับจะไปไหนครับ
จากไหนยาก
ก็ไม่ยากครับขั้นตอนง่ายครับ แล้วก็มีพี่บีแล้วก็พี่ออมสินจะช่วยแนะนำ
ง่ายเนาะ อ่า
ให้ผ่านไปได้
โอเคครับพี่เบื้องต้น Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก ดี คันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้มารับรถให้พี่อู
ครับ
ผมรบกวนพี่อูนิดนึง
ครับ
การบริการของบีและออมสินเป็นไงบ้างพี่
สุดยอดครับ แล้วก็ก็คือเราไม่มีประสบการณ์ในการซื้อรถมาก่อนครับแล้วก็ ดูหลายที่มาครับแต่ว่าที่เพชรยนต์นี่ก็คือรถคุณภาพดีสวยงามครับแล้วก็ที่เซลล์ก็ให้บริการดีครับ ขอบคุณมาก